แมท ภีรนีย์โพสต์เศร้าถึงคนรัก ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับดาราสาวแมท ภีรนีย์และแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ตอนนี้ห่างหายจากวงการบันเทิง เพราะมุ่งทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สาวแมทได้โพสต์ภาพบรรยากาศริมทะเลสวยคลื่นซัดแรงกับทริปต่างประเทศโดยไร้เงาหวานใจ และยังได้โพสต์แคปชั่นสุดเศร้าอีก โดยแมท ภีรนีย์ได้โพสต์ภาพริมทะเลพร้อมอาหารมีแคปชั่นว่า เศร้ากว่าไม่ได้มาคือการได้มาแต่คนที่รักไม่ได้มาด้วย อร่อยเกินคาด สนุกเกินคาด สวยเกินคาด อากาศดีเกินคาด แพงเกินคาด จบการรีวิว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ